รายการ What's Happening ขอสร้างความสุขต้อนรับช่วง High Season สำหรับท่านผู้ชมด้วยเสียงหัวเราะ และความสนุกระดับฮอลลีวูด
สำหรับภาพยนตร์คอมเมดี้เบาสมองชนิดฮาป่วน ของแชมป์อันดับหนึ่ง Box Office ถล่มทลายมากกว่า 200 ล้านเหรียญ US นั่นก็คือ The Hangover เมายกแก๊ง แฮงค์ยกก๊วน
เมื่อเพื่อนรัก 4 คนฉลองปาร์ตี้สละโสดชนิดไม่มีวันลืม จนเมาสนุกนำทุกข์ถนัดมาเยือน เมื่อตื่นขึ้นมาพบว่าว่าที่เจ้าบ่าวได้หายตัวไป แถมเพื่อนทั้ง 3 ก็แฮงก์จนหมดสภาพจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายสุดฮาแล้วพวกเขาจะคลี่คลายเรื่องวุ่นๆให้ทันเวลาได้อย่างไร เพราะงานวิวาห์กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว แล้วเรามาร่วมกันลุ้นและเอาใจช่วยพวกเขาได้ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมนี้ เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ดิจิตอลเท่านั้นครับ